กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม Ryouki Gamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับกันในเกม rov นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ย้ายเกมไปทั้งนั้นนะไม่ได้เปลี่ยนทางอะไรทั้งนั้นนะคือ ผมอะ ทำ rov มาก่อนนะครับ แล้วก็มาทำ Arena Breakout ทีหลังนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเล่น Arena Breakout แล้วอยู่ๆมาเปลี่ยนเป็น rov ไม่ใช่นะครับ มีวันนี้ได้ก็เพราะ rov เหมือนกันนะครับ แล้วนี้อยู่ในช่วงเกลือแตกนะครับ เพราะผมไม่ได้ทำ rov นานผม คิดคำพูดไม่ค่อยออกเลยว่ะ แต่ก่อนที่พูดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย อยู่กันใน skin Gojo ซาโตรุนะครับ เดี๋ยวกาออกก่อน ผมยังไม่ได้โหลดอันนี้เลยอะ เดี๋ยวนะ มันอยู่เมดใช่ไหม นี่ทูเลน ผมต้องไปโหลด skin มาก่อนว่ะ เวลาได้มาปุ๊บมันจะได้รับสวยๆไง อยู่ไหนอะกงจง นี่ไง โหลดแป๊บนะคนดู บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่แฟน jujutsu kaisen อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ skin มันสวยครับ เลยอยากจะลองเปิดดู ไม่ได้พูดนานนี่พูดไม่ค่อยออกเลย rov เนี่ย มาอย่างนี้ เดี๋ยว
いいね。
มันต้องกดเข้าดูตรงนี้ อีเน่
領域展開。
โยอิเทนไค
無料空所。
โฮโลคุโชพูดถูกหรือเปล่าวะ <laughs> นี่ไง โอ้ มันทำมาขาย gojo ชัดๆ แล้วยูจิกูล่ะ นี่ แตก อียาโคตรเท่เลยมาดู ถ้าผมเอาผ้าปิดตาขึ้นมันจะเท่กว่านี้ไหม ผ้าปิดตามันเอามาจากในเรื่องอะไรนะ มันเอามาจากภาค2ใช่ไหมอุบัติการชิบูย่าอะไรสักอย่างเนี่ย มา อย่ารอช้าไปสุ่มกันเลยดีกว่า ก็ต้องขอทักทายท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะเริ่มสุ่มครั้งแรกอย่าลืมไปกดติดตามผมด้วยนะครับ เพราะผมจะถึง 1,000 ซับแล้วนะครับใน YouTube นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ยิ่งกดติดตามนี่ ผมกลับแนบแทบรองเท้าเลยครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย อีกไม่กี่คนนี่ผมจะถึง 1,000 ซับละ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้เรามีงบอยู่ 6,200 คูปองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมมาเล่นยังไงวะ ผมไม่ค่อยได้ไปดู อ๋อ เมื่อกี้ผมใช้สุ่มฟรีไปละ ผมยังไม่ได้ไปดูวิธีสุ่มจากคนอื่นเลย เห็นว่า เอ้ย เห็นผ่านๆมันแลกได้นี่ใช่ไหม สุ่มไปเรื่อยๆมันแลกได้ อย่ารอช้า 194 ใช้พลัง 10 ครั้ง มีแอนิเมชันตอนสุ่มด้วยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ใช่ไหม โอ้ผมว่าเกลือแน่เลยว่ะ เดี๋ยวนะผมไปเคลียร์ช่องจดหมายก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม โอ้เกี่ยวนี่ว่ะ ไม่มีจดหมายที่ลบได้คือยังไงอ่ะ อ๋อต้องมาไล่ลบงี้อ่ะ มันต้องเคลียร์ไหมคนดู แป๊บเด้อ ผมกลัวมันแบบ skin เข้าแล้ว skin เข้าแล้วไม่ได้เนี่ยเสียดาย มันคนละอย่างกันนี่หว่า หรือเปล่าวะ มันคนละกล่องหรือเปล่า25อันเอง8อัน ลบไปหมดเลยผมกลัว สุ่มไม่ได้ เย็นนะคนดูอย่าเพิ่งรีบเราต้องไปช้าๆนะครับ ไปพร้อมๆกัน ไม่ได้ทำคลิปนานขอทำคลิปให้มันยาวๆหน่อยแล้วกัน สุ่ม skin เนี่ย อันสุดท้าย ไม่รู้ผมเคลียร์ไว้ก่อนผมกลัว มาลุยกันต่อ รอบที่2นะครับ มันแลกตรงไหนอ่ะคนดู
いいね。
เวลามันเราจะเอาไปแลกอ่ะ อ๋อตรงนี้ โอเคโอเครู้เรื่อง ครั้งที่2 290มันเยอะขึ้นเรื่อยๆวะ กลางอาณาเขต1ฮะ อ๋อ โอเค <laughs> นึกว่าได้แล้ว <laughs> โอเคโอเครู้เรื่องเราได้มาอันนึงละไออันนี้ โอเคโอเค สุ่มๆไปก่อนไอเลื่อนฟรีรอไว้ หมด เอารอบ2มาแล้วเหรอ ผมว่าหลังๆออกยากแน่เลยว่ะ เนี่ยผมสุ่มไปแค่3รอบเองมันได้2อันละ คนดูคิดว่าไงวะ รอบที่4 290คูปอง วุ๊บ เกือบชาตินะ โอเค10ครั้ง ไม่น่าได้หรอกมั้งแลกฟรีเนี่ยว่าละ รอบที่5 อุ้ยมา3อันแล้วอ่ะ อุ้ย3อันแล้วคนดู3อันเราใช้ไปแค่ไม่กี่คูปองเอง รอบที่6ไอ้ยะยังไม่มานะว่าหลังๆเนี่ยยากแน่ <laughs> ผมว่าหลังๆเนี่ยมันยากแน่ มันจะเริ่มเกลือละ นะจาก6,000เอ้ย6,000 6,000อะไรล่ะสามเมือง มารอบที่7หรือ8วะ มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเจมนะ รอบที่8โอ้ มารอบที่9เฮ้ย ยากขึ้นเรื่อยๆวะเจม รอบที่10เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ รอบที่เท่าไหร่แล้ววะ เมื่อกี้รอบที่เท่าไหร่วะลืม เราเหลือ 4,000 ปองกับอีก2อัน เฮ้ยมันยากขึ้นเรื่อยๆวะแม่งล็อกแน่เลยว่ะแรกๆมาง่ายอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยเหลืออันเดียวดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว อุ้ยคนดู เอ้ากี่ปันไอ้กี่พันน่ะกี่ปันอีกแล้วมันจะสาบเมืองอะไรนักหนาเฮ้ย gojo มาแล้วคนดู เฮ้ย ไม่เกลือไม่เกลือเลย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมันต้อง เฮ้ยคนดู นี่ไง
領域展開。
เฮ้ย
無量空処。
มาแล้ว ไม่เหมาด้วย ยา ดูกิเจนไค พูดถูกไม่รู้ พูดผิดพูดถูกไม่รู้ แอค เฮ้ย โยไว้โม มาเร็วจัด เฮ้ยไม่เกลือ ไม่เกลือนะ นี่เลย อ่ะเราได้ skin แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มป้ายกันต่อ ได้เล่นฟรีดีกว่าผมว่า ได้เลยหรือเปล่าได้เลยเฮ้ย เอาอีกสักรอบไป โอ้ผมว่าเกลือแน่เลยว่ะ ผมอยากได้อ่ะอยากได้อันนั้นให้มันครบๆไปอ่ะ โอ้อันสุดท้ายมายากจัด มายังมายัง มาเฮ้อะ โอ้โห ลองอันสักอันดิ อันเล็ก โอ้ ครั้งไป เอ้า มายากจังวะ ถ้าเหลือ 2,000 แล้วยังไม่ได้ผมจะไม่เอาละ เฮ้ยได้แล้วคุณดู เฮ้ย ไม่เกลือเลยเอาจริง 6,000 ลบ 2,000 ต้นๆนี่ เอ้ยไม่ใช่ 2,000 ต้นๆ 4,000 กว่าป้อง ใช่วะ มันมี 6,200 อ่ะ แม่งแล้วกูคิดเลขเก่งซะด้วย ไปรับก่อนดีกว่า เรารับแล้วนี่หว่าใช่ไหมวะ นี่คนดูเรามีแล้วเนี่ย
いいね。楽しい地獄になりそうだ。
เฮ้ยมีแล้ว โคตรโชคดีเลยคนดู <laughs> สำหรับใครที่เกลือนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมว่าการันตีประมาณนี้อยู่แล้ววะเอาจริงผมไม่เกลือนะเว้ยเอาจริงอะถ้าจะเอาแบบงบแบบได้ skin พอก็ นิดเดียวอะ ตอนแรกเราได้ skin อยู่ประมาณที่ 3,000 นะเราเหลือ 3,000 ได้ skin เลยอะ มีอะไรให้สุ่มไหมวะ คูปองเหลือผมเก็บไว้ทำคลิปต่อ กว่าวะ มันมี skin อะไรบ้างอะตอนเนี้ย <laughs> ใครเกลือต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่องนี้ไม่มีคำว่าเกลือครับ เฮ้ย ไม่เกลือ จัดเลยถูกกว่า nakroth อีก ของผมอะ nakroth หมดโคตรเยอะเลยไหนวะ skin นี่โคตรแพงอะ 5,000 อะ skin เนี้ย โอ้เครื่องร้อนกระตุกเฉย
相手にならないな。
เนี่ย 5,000 กว่า gojo ไม่เท่าไหร่เองคนดู มาไปลองรีวิวดีกว่า มันสร้างห้องยังไงนะ โหมดฝึกซ้อมอะ ตามนะคนดู หมดฝึกซ้อมมันอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง เฮ้ยคุ้มจริงคนดู ไม่เกลือนะช่องเราอ่ะอียา
領域展開。
ดวงวันไหนมันจะดีมันก็ดีเลยนะ
無料空所。
โรคุโช วันไหนดวงหมาก็หมาเลยอ่ะ
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปก
เดอะเพียว พยายามจัดการฮีโร่ใกล้ด้วยสกิล โอ้วันนี้นอนฝันดีแล้วว่ะ ได้สกิน gojo ในราคานี้ ขอดูหน่อยสิ คูลดาว เฮ้ย ท่าวาร์ปหน่อย
焦らない焦らない。そろそろだよ。
เราคนดูมันไม่มีท่าเต้นเหรอวะ
お土産はない。
มันเอาท่าเต้นที่ไหนอ่ะ อุ้ย
お目が高い。
แล้วมันหนีทำไมวะ อาเลน
術式反転。
อุ้ย เอ้ย อย่างสวยถ้ากดอันติพร้อมกัน ไอ้ยา โคตรกว้างเลยคนดู เดี๋ยวนะผมไปดูท่าเต้นก่อน มันต้องมีท่าเต้นดิ ไม่มีได้ไงอ่ะ กลับไปกิจกรรมก่อนหรือเปล่า กดเพื่อรับท่าเต้น ไม่ใช่นี่หว่า หรือมันอยู่ในไหนวะ นี่ไง เออ มีท่าเต้นมีปุ่มโจมตีอีกไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ นี่ไง โอ้ยเนาะ โอเค ปรับแต่ง gojo ซาโตรุ ทูเรน ตัวคีเอ็กซ์
土産じゃない。
เอามันปรับแต่งตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไงโคตรเกรียนเลย อ๋อมันใส่ให้เลยนี่ว่าใช่ไหม มันน่าจะใส่ให้เราเลยมั้ง สักรอบ
いいね。楽しい地獄になりそうだ。
ดาบของ
สักรอบ โอ้ยคุ้มจังเว้ย จ๋าอิจฉานะสิคนดู เออถ้าว่าคนดูบอกผมได้ 2,000 ครับ นี่มีแล้วโอเค โอเครู้เรื่อง <laughs> โคตรเกรียน <laughs> โคตรกวนส้นตีนเลย นะ เดี๋ยวลอง ตอนฆ่าได้ดิ มันจะมีป้ายชื่อขึ้น
好きな地獄を選んでよ。
ข้างบนนี้
うげの。
กดอันติใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ เอ้ยเราไม่สู้ไม่ได้วะ
お目が
ไม่ได้วะ เจอกูแน่อเลน
術式が
โอ้
赤
ยังไม่ทันกดอันติเลย
せーの。お目が高い。
โอเมก้าดาไก มั่วละ
いいのか？
เอ๊ะโอเค
お目が高い。
โอ้
挙式。紫。
มันคือท่าอะไรวะ ไม่รู้อ่ะคุณดู มันใส่ย้อนกลับเหรอ ใช่ อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ ไปพอละจบคลิปดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวผมไปสรุปคูปองก่อน เครื่องคิดเลข เรามี 6,200 เฮ้ยเหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือ 2593 ลบ 2593 เฮ้ยฮะ เดี๋ยวนะ 3,600 เองเหรอ มันเกินไปไหม เอาดีเดี๋ยวมันบั๊กกว่าวะ เอาดีเอาดี 2593ผมโดนแค่3,600เองเหรอ วัด เอ้ยมันถูกที่สุดในอันนี้แล้วมั้ง ถูกที่สุดใน อะไรวะ ในเซิร์ฟแล้วมั้ง
いいね。
ผมเห็นแต่ละคนมัน
楽しい地獄になりそうだ。
ก็แรงอยู่นะ เฮ้ยผมใช้ดวงหมดแล้วหรือเปล่าวะ เฮ้ยถูกวันที่1อีกครั้งป่ะเนี่ย เฮ้ยมันคุ้มเกินอ่ะคนดู ดูดิ ไม่ได้เตรียมกับ GM นะถูกจริง โอ้ลืมไป สำหรับใครที่อยากสนใจติดต่อสปอนเซอร์นะครับถ้าเป็นร้านเติมเกมนะครับ ติดต่อ ลิงก์ Facebook ข้างล่าง นะครับคำอธิบายได้เลยเด้อมาดู นะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดี แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับยิ่งการกดติดตามเนี่ยยิ่งสำคัญเลยคุณดู นะ เพราะว่าผมจะถึง 1,000 ซับแล้วครับใครใจดีมือว่างนะครับผมกราบแนบแทบรองเท้าเลยครับ ฝากกดติดตามผมหน่อยเด้อนะครับจิ้ม ติดตามปุ่ม Subscribe ให้หน่อยนะครับ วันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมด้วยความโชคดีวันนี้นะครับ
領域展開。
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า
無量空処。
ยอดจริง วู้ ไม่เหมือน nakroth เลยเว้ย